นักเรียนทั้งหมดลุกขึ้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู Good morning, teacher.
Good morning, student. How are you today?
I'm fine, thank you, and you?
Sit down, please.
Thank you, teacher.
นั่งให้เรียบร้อย ก่อนอื่นเรามาทำกิจกรรมก่อนเนาะ เอาตบมือ10ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที่ ตบให้ดีกว่าเดิม Are you ready?
Yes, yes, yes.
Are you ready?
Yes, yes, yes.
อ้าวค่ะ วันนี้เราก็มาพบมาเจอกันแล้วนะคะ ในคาบของในชั่วโมงนี้ของในรายวิชาวิทยาการคำนวณ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการแก้ปัญหาแบบมีลำดับขั้นตอนนะคะ ในเรื่องหน่วยที่ 3 การแก้ปัญหาอธิบายการทำงานในชีวิตประจำวันอย่างเป็นขั้นตอน ว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรให้เป็นขั้นตอน ก่อนอื่นคุณครูถามหน่อยเมื่อเช้าเนี่ยตื่นมาเราทำกิจวัตรประจำวันอะไรกันบ้างคะ
แปรงฟันค่ะ
แปรงฟัน
กินอาหาร
รับประทานอาหาร
แต่งตัวครับแล้วก็ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้า
มาโรงเรียนก็ได้
อะไรนะ
แต่งตัวให้เรียบร้อยค่ะ
แต่งตัวให้เรียบร้อย ทุกคนก็ ถามหน่อยมีใครแปรงฟันด้วยตัวเองไหม
ผมค่ะ
แล้วเรามีวิธีการแปรงฟันอย่างไร ไอเดีย
หยิบยาสีฟันแล้วก็บีบ
หยิบยาสีฟัน
แล้วก็บีบยาสีฟันใส่แปรงใส่แปรงค่ะ
หยิบยาสีฟัน อะไรอีก
บ้วนปาก
บ้วนปากแล้วก็อะไรอีกลูก
ถูไปมา
แปรงฟันให้ทั่วปากแล้วก็แปรง
แปรงลิ้นด้วย
แปรงลิ้นจากนั้นเราก็
บ้วนปาก
บ้วนปากให้สะอาดใช่ไหมคะมิกล่ะ ใครมีวิธีแปรงฟันเหมือนกับ ไอเดียบ้าง
ผมดูค่ะ
คนอื่นไหนออกัส คนอื่นล่ะออกัสแปรงแบบไหน แต่ละคนจะมี วิธีการแปรงฟัน
ครูครับ
คล้ายกันบ้างต่างกันบ้าง
ครูครับ
ครับว่ายังไง
เวลาหญิงไอเดียเขาแปรงฟันเขาไม่ได้ทำที่ครูบอกทำตามที่ครูบอกเลยค่ะ
โอเคไม่เป็นไรลูกแต่ละคนมีวิธี ลำดับขั้นตอนการแปรงฟันไม่เหมือนกันบางคนก็จะบ้วนปาก ให้สะอาดก่อนแล้วค่อยหยิบแปรงสีฟันมาบีบยาสีฟัน แล้วก็แปรงฟันให้สะอาด ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราแปรงฟันให้ถูกวิธีแต่บางคนก็แปรงไม่ถูก แปรงไม่ใช่เขาเรียกว่าแปรงลำดับขั้นตอนไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไร นะคะ
ก็สะอาดเหมือนเดิม
ก็สะอาดเหมือนกันนะคะขอให้แปรงฟันแปรงฟันเราจะแปรงตอนไหนช่วงไหนลูก
ตอนเช้า
ช่วงตอนเช้าตื่นนอนแล้วก็ช่วงไหน
ค่ะ เย็น ช่วงบ่าย
ตอน
ตอน
ตอนหลังรับประทานอาหารเที่ยงแล้วก็
กินข้าว เย็น
ตอน เย็นแต่ส่วนมากก็จะแปรงตอนเช้ากับตอน
เย็น เที่ยงเย็น
เย็นแต่ถ้าแปรงตอนเที่ยงหลังรับประทานอาหารได้ก็จะดีสุขภาพฟันแล้วก็จะ
ฟันดี
สะอาดฟันก็จะสวยใช่ไหมคะ
ไม่ รู
ค่ะ
้
ต่อไปนะคะ แนวคำตอบเห็นไหมที่ครูอธิบายเมื่อกี้นี้ก็จะ หยิบแปรงสีฟันข้อ 1 ข้อ 2 บีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟัน 3 บ้วนปากด้วยน้ำเปล่า 4 แปรงฟัน
ให้
ถูฟันไปมาให้ทั่วปากและลิ้น 5 บ้วนยาสีฟันในปากและบ้วนปากด้วยน้ำเปล่านะคะ
ชุดไหน
กิจกรรมต่อไปนะคะคุณครูก็จะ แบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น2กลุ่มนะคะ โดยกลุ่มละ3คนดังนี้ก่อนอื่นเราก็ต้อง ครูจะเปิดคลิปให้ดูก่อนนะคะ
ใบหม่อนไปงานเลี้ยง สมาคมคนรักสัตว์ได้จัดงานเลี้ยงแฟนซีคนรักสัตว์ขึ้น โดยต้องแต่งกายให้เหมือนกับสัตว์เลี้ยงของตนเอง พร้อมกับสามารถนำสัตว์เลี้ยงมาร่วมในงานได้ ใบหม่อนอยู่ในสมาคมคนรักสัตว์ และจะไปงานเลี้ยงในครั้งนี้ ใบหม่อนมีแมวคู่ใจเป็นแมวแสนน่ารัก ชื่อสีทอง สีทองเป็นแมวเพศเมียที่ฉลาด จับหนูเก่ง และช่างประจบเอาใจ ใบหม่อนจัดเตรียมเสื้อผ้าของตนเอง โดยให้เหมือนกับสีทอง เมื่อไปถึงงานเลี้ยง ใบหม่อนได้คุยกับเพื่อน และปล่อยให้เจ้าสีทองยืนคอยอยู่ข้างๆ แต่ทันใดนั้น สีทองเห็นแมวสีเทาภายในงาน สีทองอยากทำความรู้จัก จึงเดินตามแมวสีเทาเข้าไปในห้องแต่งตัว และเดินออกมาจากห้องแต่งตัว เดินตามกลิ่นอาหารเข้าไปในห้องครัว ใบหม่อนเมื่อคุยกับเพื่อนเรียบร้อย จึงหันมาดูสีทอง ปรากฏว่าไม่พบสีทอง จึงเดินตามหาตามห้องต่างๆ งานเลี้ยงนี้จึงไม่สนุกสำหรับใบหม่อนอีกแล้ว ใบหม่อนตกใจที่สีทองหายไป ในบริเวณงานเลี้ยงมีห้องอยู่เป็นจำนวนมาก งานเลี้ยงเริ่มแล้ว แต่ใบหม่อนยังคงตามหาสีทองอยู่ แต่สุดท้ายใบหม่อนต้องมานั่งตั้งสติและคิดวางแผนในการหาสีทอง สีทองยังไม่ได้กินอาหารเย็น ใบหม่อนจึงคิดว่าสีทองคงต้องไปที่ห้องครัวแน่นอน เมื่อใบหม่อนเดินเข้าไปในห้องครัว จึงเห็นสีทองนั่งตัวสั่นและหลบอยู่ใต้โต๊ะ ใบหม่อนจึงเข้าไปอุ้มสีทองและกลับบ้านอย่างปลอดภัย คมคนรักสัตว์
ดูคลิปจบแล้วในเรื่องของใบหม่อนไปงานเลี้ยง ครูถามหน่อยเราจะช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้ใบหม่อนไปเจอสีทองอย่างไร ใบหม่อนรู้ได้อย่างไรว่าสีทองอยู่ในห้องครัว
สีทองยังไม่ได้กินข้าวค่ะ
ใช่ไหมคะเขาไปหาที่ไหนบ้างไปหาสีทอง
ห้องแต่งตัว
ห้องแต่งตัวห้องครัว
ห้องงานเลี้ยง
ห้องงานเลี้ยงแต่ไปเจอสีทองที่ไหน
ห้องครัว
ห้องครัว จากสถานการณ์นี้ใบหม่อนมีวิธีการ จัดลำดับขั้นตอน วิธีการที่จะหาสีทองให้เจอใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เขาก็ต้องไปถึง3ที่ถึงจะเจอใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปกิจกรรมต่อไปเราก็จะมาช่วย ใบหม่อน เลือกชุดแต่งกายไปงานเลี้ยงแฟนซีคนรักสัตว์จะเป็นใบงานที่1นะคะ โดยคุณครูจะให้เวลา 5 นาทีในการทำงานกลุ่มนะคะแล้วก็ให้ตัวแทนออกมานำเสนอผลงานตัวเองโอเคไหมคะใครไม่เข้าใจยกมือถาม โอเคเอาครูจะ แจกใบงานนะคะ จากสถานการณ์เอาอ่านพร้อมกันลูก1 2 3ใบงานชุดที่1ชุดไหนดี1 2 3
ใบ หม่อนเด็กหญิงผู้น่ารักร่าเริงใบ หม่อนมีแมวคู่ใจชื่อเจ้าสีทอง ใบหม่อนต้องไปงานเลี้ยงแฟนซีคนรักสัตว์ ซึ่งได้รับเชิญจากกลุ่มคนรักสัตว์ ให้นักเรียนช่วยใบหม่อนเลือกชุดไปงานแฟนซีคนรักสัตว์ โดยในงานมีเงื่อนไขว่าผู้ที่มาร่วมงานต้องแต่งตัวคล้ายสัตว์เลี้ยงของตนเอง ช่วยเรียงลำดับขั้นตอนการแต่งตัวของใบหม่อนให้ตรงกับสัตว์เลี้ยงของใบหม่อน โดยเติมตัวเลขในช่องว่าง
คุณครูก็จะแจกงานกลุ่มใช่ไหมคะ ในช่องว่างเกมแต่งตัวของใบหม่อน นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพรีวิวอันนี้ให้ดู การแต่งกายของใบหม่อน จากใบงานให้นักเรียนเริ่ม ทำใบงานได้เลยค่ะ ช่วยกันทำนะคะงานกลุ่ม
43
ปากกาอยู่ไหนมาช่วยกันเอาเขียนชื่อก่อน ก่อนอื่นก็เขียนชื่อสมาชิกในกลุ่มก่อนนะคะ ให้สวยงามอันนี้เขียนก็ อันนี้ใช้ดินสอเขียนค่ะใช้ดินสอเขียนให้เรียบร้อยอันนี้ก็ใช้ดินสอสีโอเคนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยน กระดาษผิดแป๊บนึงโอเค เขียนให้เรียบร้อยนะคะ โอเค
มาแล้วเหมือนกัน
พัฒนาลุกขึ้นไปอุ้มน้องแมว
มันไปแล้วครับ
ออกไปนอกห้องครับโอเค ทำงานเราต่อลูกไม่เป็นไร เขียนตัวหนังสือให้บรรจงนะคะใช้เวลา5 นาที
ครับกับที่สองไม่ใช่หรอ ถ้าพี่พูด ที่สองว่าแม่นติ
โอเคละช่วยกันนะคะ ช่วยกัน ช่วยกัน เรียงลำดับขั้นตอนการแต่งกายของใบหม่อนให้ตรงกับสัตว์เลี้ยงของใบหม่อนนะคะโดยเติมตัวเลขลงในช่อง ว่างนะคะ
13
ว่าใบหม่อนดูซิว่าใบหม่อนจะแต่งกายไปงานเลี้ยง ชุดอะไร
เอาอันนั้น ที่13 ที่13เขียน อุ้ยเขียนที่กับเขียน เขียนแต่ดูดิ ต้องเขียนหนังสือ13 13แล้วก็ลูกกบ ลูกกบ16 16เขียน16กับ16ถูกแล้ว16ถูก16เอา มา สี่เอา บอกดูอยากได้ ไม่เป็นไร
เอาเขียนลงดินสอลูกลงดินสอเลยค่ะลงดินสอเลยไม่ค่อยชัดค่ะ ลงดินสอเลยนะ มันไม่ชัดลงดินสอเลยนะ ไอเดียชัดไหมลูกมันไม่ชัดลงดินสอเลยค่ะ ลงดินสอเลยช่วยกันเลือกสิ
มันเขียนได้ ทิม ทิม ครูเอาผมจะวาดหน้ากาก
ช่วยกันคิดที่ใบหมอนจะแต่งกายแบบไหนดี แต่งกายแฟนซีแบบไหนดี
ยากนะ เป็นเอก